พริกได้ที่ได้ทางพี่น้องครับเฮากะใส่ไก่ที่เฮาสับไว้ครับ อันนี้เป็นไก่บ้านพี่น้องครับ ไก่บ้านสับเป็นโต ผมบ่ค่อยเฮ็ดเป็น ไก่เป็นชิ้นหรอกพี่น้องครับเพราะว่า บ่ค่อยมักแบบเป็นโตพี่น้องไม่ได้ยำถึก <coughs> ยำถึกกระดูก <coughs> สุดยอดเลยพี่น้องครับ นะฮะ สับเป็นตัวเป็นตัว ฉุนจริงๆ คั่วไก่ใบกระเพราพี่น้องครับ ไม่ได้ข่อยกระไดเนาะ แยะยากพี่น้อง เอา ของใหม่ นี่ฮะเอาเลยครับใส่ลงไปเลยครับช่ำๆมักหลายใส่หลายครับมักหน่อยใส่หน่อย โอ้โห ฝาเปิดยาก อย่างเฮ้อ สับไปรู้เลยยังเปิดชิ่งเปิดชิ่ง <laughs> ค่อยพัดพี่น้องครับ เนี่ย คั่วไก่ใบกระเพราเราเมื่อนี้ แจ๊บ ใส่ซอสครับ ลงไปพี่น้อง น้ำปลานะฮะ น้ำปลา ซอส ฝาสีส้มๆนี่ก็ขาดไปเลยครับหอม หมดแล้วละ จะได้ไปซื้อใหม่ ใส่เกลือสักหน่อยครับพี่น้องครับ บ่เข้มบ่เข้มเชื่อข่อยเพราะว่าข่อยกินเข้ม <laughs> นี่ก็ใส่ พอไงชู่ครับลงไปแน่มักหลายใส่หลายครับมักหน่อยใส่หน่อย บ่มักกะเฮาบ่ต้องใส่พี่น้องครับบางผู้บางท่านกะบ่กินเด้ นะครับสำหรับ ผงชูรสหรือพ่อใหญ่สู้นี่แหละ นะฮะ น้ำตาลลงไปเล็กน้อยครับเพิ่มรสชาติสีสัน ความหวาน เดี๋ยวตะมักเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย คั่วไก่ใบกะเพราครับพี่น้องครับแซ่บๆ มันเป็นอาหารหลักข่อยดอกคอพี่น้องครับเขาว่า ถ้าว่ากับข่อยกะเฮ็ด หมูเฮ็ดหยังอยู่ นะครับเฮ็ดตรงเฮ็ดตุนแต่ว่าข่อย คือกินแต่น้อยนะครับ กินแต่น้อย พ่อแม่พากินนะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ นะครับใบ มะกรูดนะครับอันนี้เป็นมะกรูดอ่อนนะพี่น้องครับ ผมมักใส่ ผมมักกินน้ำมาพี่น้องครับมันเป็นยา โดยเฉพาะข่อยท้องอืดนี่นะพี่น้อง คนท้องอืดนี่ ดีได้พี่น้องครับ น่ะใบมะกรูดลงไปครับพี่น้องครับ ฝนมันตกพี่น้อง ว่าสิได้เฮ็ดคลิปข้างในก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่นะ มื้อนี้มันช่วงแดดออกจักหน่อย ผมก็เลยมาเฮ็ดข้างนอก เสียงไปแล้วครับ แหมจะด่ามาข่อยได้ข่อยมักเฮ็ดกินจังซี่พี่น้องครับ คนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ง่ายๆกันเองครับ บ่ ใส่หัวขอกหัวโขนหาผู้ใดดอกพี่น้องครับมีหยังคุยกันแบบตรงๆ เว้ากันแบบ ตรงๆพี่น้องครับ เนี่ยใส่ใบมะกรูดได้ครับ บางทีไก่ข้างขึ้นซื้อไว้เมื่อวานพี่น้องครับอาจจะมีกลิ่นนะฮะ นะครับ ใส่น้ำล้างโคกก่อนพี่น้อง น้ำล้างโคกลงไปครับ นี่ ไปนั่งคลุกคลิกคลุกคลิกพี่น้องครับ นี่